สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ลุงเบิ้มนะครับ กำลังเดินขึ้นเขาหงอนนาคที่กระบี่นะครับ ความสูงประมาณห้าร้อยกว่าเมตร ก็จะเป็นทางชันอย่างนี้นะ เอ่อ ทำไมลุงเบิ้ม ต้องมาลำบากอย่างนี้นะครับ เอ่อเพื่อหนึ่งเพื่อสุขภาพนะครับสอง ลุงเบิ้มรักธรรมชาตินะครับ เอ่อพวกทัวร์ที่สบายลุงเบิ้มทำมา ยี่สิบ กว่าปี เอ่อพวก <laughs> โทษนะพูดหยาบๆแบบนิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดก <laughs> ทัวร์อย่างนั้นลุงเบิ้ม ทำมาหมดเลยครับนอน โรงแรมสี่ห้าดาว อ่าไปทะเล อาบน้ำกินข้าวนอน ทำมาเป็นยี่สิบปีตรงนั้นตอนหลัง สิบปีหลังเนี่ยลุงเบิ้มจะทำทัวร์แบบแนวลุยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มาลงใต้ ตั้งแต่จากเขาใหญ่เมืองกาญนะครับ นั่งรถไฟมาลงสุราษฎร์เขาสก เดินป่าเขาสก นะครับแล้วก็เดินป่าที่กระบี่ แล้วก็สลับพักนะครับ อ่า เพื่อให้นั่งเที่ยวได้เล่นน้ำนะครับ อ่านะครับก็ไม่ได้เดินทุกวันนะครับแต่ว่า คือเพื่อสุขภาพสองมา ให้กำลังใจคนในวงการท่องเที่ยวนะครับโควิดมาเนี่ยเขาก็เจ๊งกันเยอะนะครับบางคนหมดบ้านหมดรถ อ่าหมดเป็นล้านๆนะครับแต่ลุงเบิ้มก็ มามองตัวเองว่าช่วง โควิดมันก็สุดสะดุดแค่เรื่องทัวร์ แต่ก็ยังช่วยเมียทำมาค้าขายได้ของเราก็ถือว่าจิบจอยมากนะครับเรา จะคิดเรื่องมุมบวกนะครับนะฮะ ไม่ได้คิดนั่ง คิดคนเดียวว่าเราแย่มีคนอื่นที่แย่กว่าเรา ทั้งโลกนี้มีเศรษฐี ที่แย่ในหุ้นตกทีเนี่ย เขาเงินหายเป็นหมื่นล้านแสนล้านบาทเลยนะครับพี่น้องนะเพราะนั้น เรา ที่เวลาเจ็บเจ็บนิดคนอื่น เจ็บเยอะกว่าเราทั้งโลกสู้ๆครับพี่น้องครับ อ่าขอให้ทุกคน สู้และจะถึงเป้าหมายทุกคนทุกอาชีพ เราสามารถทำได้ สายรามันบอกว่า wir schaffen das เราทำได้ครับพี่น้อง